ดูคลิปนี้ 2 นาที แล้วจะไม่ต้องเสียเวลาอีก 3 ปีในการเลือกผ้ามาแต่งไทย สิ่งที่เราต้องคำนึงถึงเวลาแต่งผ้าไทยนะ อย่างแรกเลยก็คือรูปร่างของตัวเอง ถ้าเป็นคนที่มีสะโพกใหญ่เอวหนา สิ่งที่ต้องระวังก็คือเวลานุ่งอ่ะ อย่าให้มันมีแบบมาพันมาผูกรุ่มร่ามบริเวณเอวบริเวณสะโพก เพราะมันจะทำให้แกดูอ้วนขึ้นไง มันจะทำให้แกดูตัวหนาขึ้น ในทางกลับกัน บางคนเนี่ยเป็นคนสะโพกเล็ก เป็นคนไม่มีสะโพกอย่างเงี้ย ก็จะใช้วิธีพันวิธีผูกยังไงก็ได้ เพื่อที่จะทำให้รูปร่างมันสมดุล มันจะได้ดูมีสะโพกขึ้นมา มันจะได้สวยนะ กับอีกเรื่องหนึ่ง เรื่องที่สำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือ การเลือกเนื้อผ้า การเลือกเนื้อผ้าสำคัญมาก เพราะว่าผ้าไทยเนี่ยมันจะมีทั้งแบบที่เป็นผ้านิ่มผ้าทิ้งใช่ไหม หรือว่าผ้าบางอย่างก็เป็นผ้าแข็ง มันไม่จำเป็นว่าจะเกี่ยวกับมันเป็นผ้าไหมหรือผ้าฝ้ายนะ เพราะไม่ว่ามันจะเป็นไหมหรือเป็นฝ้ายเนี่ย มันก็จะมีความอย่างผ้าไหมบางอย่างที่มันปนขี้ฝ้ายปนฝ้ายอะไรเข้าไป หรือมันเป็นผ้าไหมเนื้อหนาอย่างเงี้ย มันก็จะเหมาะกับการที่ตัดเป็นสูทตัดเป็นกระโปรง ตัดอะไรให้มันเป็นทรงมากกว่า ลองจับจับดูถ้าเกิดเป็นคนที่ใช้ของพวกนี้จะรู้ แต่ถ้าแกอยากนุ่งเป็นแบบผ้านุ่ง อยากจะตัดเป็นผ้าถุง อยากจะเอามาผูกได้โดยไม่ต้องเย็บอย่างเงี้ย แกต้องเลือกผ้าที่มันเป็นเนื้อนิ่มหน่อย เพราะว่าพอผ้ามันนิ่มเนี่ย แกจะไปจับมันพันผูกหรือจีบหน้านางหรืออะไรอย่างเงี้ยมันจะสวย แต่ถ้ามันเป็นผ้าที่แบบหนาแข็งเป็นทรง อันนั้นบอกเลยมันจะไม่เหมาะกับการเอามาจีบหน้านาง เอามาผูกเอามาอะไรทั้งสิ้น แต่มันอาจจะเหมาะกับการนุ่งโจงกระเบน หรือว่าถ้าอยากจะแต่งเป็นไทยประยุกต์อะไทยสมัยใหม่อย่างเงี้ย ก็แนะนำว่าให้ตัดไปเลย ให้ตัดเป็นเย็บสำเร็จ จะเป็นกระโปรงกางเกง เป็นสูทเป็นอะไรก็ตามอย่างเงี้ย แล้วมันจะสวยกว่านะจ๊ะ สังเกตอย่าลืมสังเกตรายละเอียดเหล่านี้ให้ดี ดูเลือกผ้าให้เนื้อผ้าเหมาะกับรูปร่างตัวเอง แล้วเวลาแต่งมันจะได้สวย อย่าใช้ผ้าข้ามประเภท เช่น เอาผ้าเนื้อนิ่มไปตัดสูทหรือไปตัดเสื้อนอก หรือว่าเอาผ้าแข็งๆมาผูกมาพัน ถ้าทำอย่างนั้นน่ะจะไม่ได้ลุคที่สวยเลย แล้วก็จะเสียสตังค์ไปฟรีๆนะจ๊ะ